อันนี้น้ำหมัก น้ำหมักเอาไว้ฉีดดอกกุหลาบนะ ต้นตำแย เอามาทำน้ำหมัก เพื่อฉีดไล่แมลงที่มารบกวนดอกไม้ ช่วงฤดูร้อนแมลงจะเยอะมากจ้ะ